สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานกล้อง PTZ รุ่น DA-300H กับชุดประชุมอัจฉริยะ DA-1000VCU จากแบรนด์ DIVAAUDIO กันนะครับ ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ ลองมาทำตามพร้อม ๆ กันเลยนะครับ อันดับแรกเราเสียบสาย DC เพื่อจ่ายไฟให้กับตัวกล้อง DA-300H ก่อนครับ และต่อมาให้เราเสียบสายสัญญาณช่อง RS 232 in ที่ตัวกล้องครับ และอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับตัวเครื่องชุดประชุมที่ช่อง Camera RS 232 ครับ ถัดมาใช้สาย HDMI ต่อจากตัวกล้องครับ โดยอีกด้านหนึ่งต่อเข้ากับช่อง HDMI 1 ที่ตัวเครื่องชุดประชุมครับ และต่อช่อง HDMI out ที่เครื่องชุดประชุม โดยนำอีกด้านหนึ่งไปต่อเข้ากับจอภาพเราได้เลย เพื่อให้เห็นภาพจากกล้องครับ จากนั้นเราสามารถเชื่อมต่อเครื่องชุดประชุมกับไมค์ประชุมของเราได้ตามปกติครับ หลังจากที่เปิดเครื่องชุดประชุมและกำหนด Unit Number ให้กับไมค์ประชุมแล้ว เราก็เข้าไปที่เมนู Camera Setting เพื่อทำการตั้งค่าตำแหน่งของภาพได้เลยครับ โดยเริ่มจาก Preset Zero เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดปุ่ม Storage ครับ แล้วตัวเครื่องจะให้เราตั้ง Preset ถัดไปทันที แล้วเราก็ปรับตำแหน่งภาพของไมค์ตัวถัดไปได้เลยครับ เมื่อเราปรับตำแหน่งได้แล้วให้กดปุ่ม Storage ทุกครั้ง โดยในคลิปนี้จะยกตัวอย่างไมค์4ตัวนะครับ เมื่อครบแล้วให้กดย้อนกลับด้านบนซ้ายมือเพื่อออกมาหน้าเมนูครับ คราวนี้ทีมงานจะทดสอบให้ดูนะครับ ว่าเมื่อกดปุ่มพูดที่ไมค์แล้ว กล้องจะหันไปตามตำแหน่งที่เราตั้งไว้ทันที และหากประธานต้องการกดปุ่มเพื่อยกเลิกการพูดของผู้ร่วมประชุม ตำแหน่งของกล้องก็จะกลับมาที่ Preset Zero ตามที่เราตั้งค่าไว้ในตอนแรกครับ